สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องสับปะรดเพื่อน้องช้าง อีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดเออพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของคุณแม่ฉลวยค่ะ ขอขอบพระคุณคุณแม่ฉลวยมากๆนะคะที่ เมตตาจุ กลุ่มชาวช้างได้มีงานทำแล้วก็ ช้างตกงานที่จังหวัดสุรินทร์ได้ทานสับปะรดกันค่ะ บุญกุศลที่คุณแม่ได้ทำไปวันนี้ขอให้บุญกุศลเหล่านั้น จงย้อนกลับไปหาท่านร้อยปีพันปีนะคะร้อยเท่าพันเท่าค่ะ ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ คุณแม่คะ พรุ่งนี้ก็ได้รับแล้ว ชาวช้างอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์จะได้ทานสับปะรดสดๆสวยๆแล้ว วันนี้ได้พักพักไปก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาดูการไลฟ์ใหม่ค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ